ครับกบเจยเฮ้ยเฮ้ย จังหวะนี้ เอาครับเพื่อขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม อยู่ผมอีกแล้วนะครับ Darkness นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Goddess of Victory นิกะนะครับผมโอเคมา หลังจากที่มีการอัปเดตตู้สุ่มไปนะครับก็เขาแจกตั๋วฟรีนะพร้อมกับตั๋วอีก10 ใบนะแล้วก็อะไรเยอะแยะนะครับมันทำไมหน้ามันบั๊กอ่ะ เดี๋ยวหน้ามันบั๊ก เอาถูกแล้วนี่หว่ารับสมัครพิเศษสมัคร เดี๋ยวนะรับสมัครพิเศษ เป็นรูปน้อง helm เดี๋ยวรับสมัครทั่วไปหายไปไหนอ่ะ อ๋อนี่ โอเคเราจะมาสุ่มน้อง helm กันอ้าว หน้าบั๊กอีกแล้วช่างมัน มาเขาให้มาเราฟรี10 ใบนะเพราะฉะนั้นเราจะกดไปด้วยความเต็มใจนะ10 ใบ น้องอยู่ อาริเซียนนะครับใช่ป่าวะ คือถ้ามันออกอาริเซียนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้น้องเยอะที่สุดในหมู่แล้วนะเพราะว่า คือคุณดู rate ตัวอื่นนี่ 0.8 อะแล้วน้อง helm ให้ 2% น่ะคือถ้ามันออกอาริเซียนยังไงก็ได้อะ แล้วเราก็กดเลย ซื้ออาเลยเฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นตรงเนี้ยบาร์มีตัวละครใหม่ มาดิวะ รอบนี้ผมขออนุญาตตั้งเป็นจอแนวนอนจอแนวตั้งนะครับเพราะว่า ผมลองทำแนวนอนแล้วแหละมันไม่ชินว่ะเพราะว่าเราเล่นในโทรศัพท์มาก่อนนะ เฮ้ย อ๋อจังหวะนี้ ทุกคนจังหวะนี้ เรียกว่าสีทอง ทองอารามแท้อะไรตรึง อ่ะขอ ต้องชิมให้ผมเถอะ จังหวะนี้ครับเปิดออกมาพับกบเอ้ยแคปแก็บเอ้ยพบกับอุ้ยอยู่ไกลเลยครับโอ้โหตัวที่เท่าไหร่วะ3 5ตัวที่6นะครับผม ตัวเกลือครับ ตัวเกลืออีกแล้วครับ เฮ้ยเนี่ยน้องอยู่อันเนี้ยน้องอยู่ฝ่ายนี้นะถ้ามันออกฝ่ายเนี้ยมีโอกาสออกน้องเยอะมาก โอเค แต่ส่วนตัวผมก็อยากได้สกาเลตนะแต่ว่า มา ตัวถัดไปแล้วตัวถัดไป ขอละ ขอละ ขอร้องละ มาเถอะ เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหเป็น mission โอ้โหแล้วออกโอ้โห โอ้โห ซื้อเลย อันนี้ซื้อเลย โลแรกไม่ออกนะครับ ไม่สนุกไว้เกลือ โลแรกไม่ออกนะครับ ทำยังไงฮะ ไงฮะ ก็กดโลต่อไปดีครับ ตู้มันเลื่อนไกลจังวะ อันนี้เลื่อนกลับ มา น้องเฮมมันต้องได้อะผมหมุนได้อีก2รอบนะครับ 6,000 เพชร ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากนะ เพราะว่าตัว SSR ผมมีน้อยมากนะ ก็กดต่อเลยละกันแบบไม่ได้ตั้งใจ จังหวะนี้ <coughs> ยังไง มา ล็อบบี้ เฮ้ย เฮ้ย ทองอ่ะ เฮ้ย ทองอีกรอบเว้ย มันต้องออกแล้วแหละนะ น้องเฮมอ่ะ น้องเห็บ น้องเฮมอะไรล่ะ น้องเห็บ น้องเฮมมาถูกแล้ว น้องเห็บอะไร อ่ะ แบบไม่ทันตั้งตัวเลยละกัน จังหวะนี้เปิดออกมา เจอกับ อุ้ย ตัวสุดท้ายเลย โอ้โห ให้กูไปลุ้นไกลมาก
ベロータは
ไม่กล้านะครับ โอเค 2 3 4 5 6 7 8 และ 9
会えて嬉しいわ。
โอ้ ตัวที่9แล้ว ตัวสุดท้าย ขอละ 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 เกมกาชามันต้องไม่เกลือดีวะ จังหวะนี้กดไปครับกบ เจย เฮ้ย เฮ้ย จังหวะนี้ และครับผม และโอ้ โอ้
楽しみにしてるわ。
จังหวะนี้ต้องแดนครับ และน้องเฮมนะครับ ก็ปรากฏมาใน ID เรานะครับ ไอซันนะครับ ชื่ออะไรวะ ผมลืมอ่านว่าอะไรนะ เอลิซอนป่ะ เป็นฝ่ายผลิตนะครับ ซึ่ง อ๋อ เราได้มาแล้วนะครับ น้องเอลิซอนนะครับ โอ้โห ใน 20 โรนะครับ ไม่แทบว่าไม่ต้องหมุนให้หมดเลยทีเดียว โอ้โห เรียกว่า part นี้มีแต่ความดวงนะครับ ดวงดีจริงๆ เดี๋ยวเพิ่งอ่านมา4นาที เราไปดูฮีโร่กันหน่อยดีกว่านะครับ น้องตัวใหม่นะครับ อยู่ไหน นี่ครับผม เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ผมขอน้องไปใส่ในนี่ก่อนแล้วกันนะ ไอ้ซิงอ่ะ เพิ่มเวลก่อน เพิ่มเวล เพราะว่าผมไม่มีตัวเหลือแล้วนะครับ ผมจะอัพ SSR 3 ดาวสักตัวให้มันตันไปเลยนะ แล้วก็ค่อยเก็บทีละตัวทีละตัวนะครับ เดี๋ยวเร่งคลิปแล้วกันนะ โอเค แล้วก็ไปดูที่ซิงค์นะครับ อุปกรณ์ซิงค์นี่ เข้าไปครับผม แล้วก็เชื่อมน้องเฮมนะครับ ไหนวะ นี่ <laughs>
期待に応えてみせるわ。
เรียบร้อยครับ ไม่ เอาละครับเรามาดู skill ของน้อง Helm กันบ้างนะครับ น้อง ใส่ของให้น้องก่อนแล้วกัน โอเคครับผม skill นะครับ skill ที่1นะครับ skill ธรรมดานะครับก็ยิงโดนก็เพิ่มอัตราคี5วินะครับ ดีนะ แล้วก็อันนี้ถ้าใส่ boost ก็จะ เพิ่ม damage แล้วก็อันนี้ก็ดูดเลือดนะตามที่ทุกคนรู้กันนะครับผม หรือว่าดีนะแต่ยังไม่อัพเวลแล้วกันเพราะว่า ผมกำลังปั้นตัว heal อยู่ตอนนี้ตัว heal ผมมีตัวเดียวนะในนี้ตอนนี้ มีตัวเดียวนะคือต้องเล่นตัว heal ประหยัดมากตอนเล่นนี่คือ ไม่รู้จะจัดยังไงในทีมโอเคมา เนื่องจากว่าเพิ่งผ่านมาไม่กี่นาทีนะเพราะฉะนั้นผมจะสุ่มตู้ธรรมดาให้ดูแล้วกันนะผมจะล่าน้อง สกาเลตนะครับ สมัครทั่วไป แล้วก็ผมจะได้ตัวซ่อมบังเกอร์ด้วยนะตัวไหนวะตัวนี้ใช่ตัวซ่อมบังเกอร์แล้วก็ อยากได้ตัวนี้ <coughs> อยากได้ตัวนี้ด้วยนะครับอยากได้เยอะทุกตัว มันเกมกาชาเนาะอยากได้สกาเลตด้วยนะครับซึ่งสกาเลตไม่มี rate ให้ใส่ในนี้นะครับเนี่ย มันใส่ไม่ได้นะสกาเลตกับตัวพวกเนี้ย พวกนี้มันอยู่ทีมเดียวกันใช่ไหมมันอยู่ของใครผลิตวะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับสกาเลตรู้สึกว่าจะอยู่เบอร์3นี่ เมื่อกี้เป็นของพิกลิมนะครับโอเคถ้ามันออกพิกลิมก็มีโอกาสออกตัวนี้นะครับแต่พิกลิมก็มีหน่วยเยอะอยู่นะพิกลิม โอเคมา สุ่มกันเลยครับอีก30ใบ นี่ผมดองตัวนะเนี่ยรู้ป่ะ กดไปเลยครับแบบไม่ตั้งใจ10ใบ มันจะออกไหมเนี่ยเรท0. เท่าไหร่วะ 0.08 โอ้ยทองอีกแล้วเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ก็รูดไปเลยละกันแบบไม่ตั้งใจมา แต่วันนี้จะออกตัวอะไร ตัวที่8นะครับเอ้ยตัวที่7
よろしくお願いいたします。
1
ごめん。
2 3 4 5
ソルジャーファル。
6 7ไม่ใช่อ่ะของเทียร่าว่ะ ออกมา
ねえ、
ลูปีนะครับโอเค
お兄ちゃん。奥か。
ตอนนี้ก็เห็นคนเล่นเยอะอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าน้องดีหรือเปล่านะ
おじ武装。
โอเคเกลือครับตามนั้น ก็กดอีกครั้งไปเลยละกันหน่อยไม่ตั้งตัว มันต้องออกแล้วแหละ ของอะไรผลิตนะผมลืมชื่อละพิกลิมเอ้ย SSR อีกแล้วว่ะ เกมนี้เรทออกง่ายเหมือนกันนะ SSR เนี่ยมันออกทุกรอบเลยนะ ไป เปิดออกมาพับกบ เอ้ย พบกับ เฮ้ย ตัวที่4เลยรอบนี้
会えて嬉しい。
และ3ครับผม นี่ตัวที่3นั้นทุกคน
完了。
ต่อไปคือตัว SSR นะครับ
ただいまより
ถ้าเป็นของพิกลิมก็มีโอกาสที่จะออกตัวกับพวกตัวแรทั้งหลายนะครับ
任務を遂行します。
ซึ่งเปิดออกมา โอ้โห เทียร่าอีกแหละ เทียร่ามันเลทออกเยอะจัง
ランキング
เอ็กเซียนะครับ
定番は実
ไปคลิปเลยกันนะ ไม่มีตัว SSR ละ โอ้โห ได้ กดอีกรอบไปเลยละกัน ใครมันจะไปรู้ล่ะ กดไม่ติด อันนี้คือชุดสุดท้ายนะครับ 10 ใบ เกลือก็คือเกลือนะครับ ชุดนี้ ผมจะเก็บเพชรไว้นะ เพราะว่าจะไปสุ่มเผื่อตัวอะไรออกอีก เฮ้ย โอ้โห ม่วง ข้ามแล้วกันม่วง ม่วงตัวละครมันซ้ำอยู่แล้วนะ โอเคครับผม โอเค จากการกดไปประมาณ 40 ครั้งนะครับ ได้เลข SSR มาอีก 2 ตัวนะครับ เป็นตัวของน้องลูปีกับ XC นะครับ เพียร่าเป็นคนผลิตนะครับผม กิลคืออะไรเอ่ย สมผลกันทุกตัวแล้วก็เปิดไม่สะสมเพิ่ม Attack โอเคครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้คืออะไร ส่งผล Defense สูงสุด สร้าง damage 67% ของ Attack โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จริงผมคิดว่าน้องเทล่าจะออกง่ายขนาดนี้นะ แต่ก็นะ10 นาทีพอดีนะครับ โอเคครับ ใครที่สุ่มน้องเฮมก็สู้ๆนะครับ ส่วนตัวผมอยากได้น้องสกาเลตมากเลยนะครับ แล้วก็อยากได้ตัวเบิร์ด2อีกสักตัวนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม เดี๋ยวขอดูใช้บาเลตนะครับ ใช้กระสุนข้างหน้า มันเด้งไหมเนี่ย เฮ้ย เด้งอยู่ เด้งอยู่ เอ้ย โห แล้วการฟิสิกส์ที่สมจริงนะครับ ดูดี โอ้โห สมจริงจัด แต่ถ้าคือน้องจะเปลี่ยนแม็กทุกทีที่เข้ามาบังเกอร์ไม่ได้นะ โอ้ โดนตอนเดินดิ โอ้ น่ารัก ตอนเดิน ตอนเดิน
士官、
โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
ここはどうやって維持されてるの？
ไปละ เปิดมาเพิ่มเวลไวจัด ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตไปไต่ด่านต่อละ โอเค บ๊ายบาย